ดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชุติมาโมลิน มาจากสาขาวิชาบัญชี วันนี้จะมาทำการปลูกต้นขนุนกันนะคะ ปลูกต้นขนุนกันค่ะ นี่นะคะ ต้นขนุน ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ คือขุดดิน นี่นะคะ เราก็ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็เอาต้นขนุนนะคะ ลงไปปักเลยค่ะ ก็เอาดินกลบนะคะ แล้วก็เอาน้ำพรมค่ะ เราจะมาบอกวิธีการดูแลรักษาต้นขนุนกันนะคะ ไม่ตกสามารถรดน้ำให้ชุ่มอยู่เสมอนะคะ จากนั้นให้ห่างออกไป สองถึงสาม วันเพื่อดูว่าต้นขนุนนั้นตั้งตัวได้แล้ว อาจเว้นระยะเวลาในการรดน้ำให้ออกไปห่าง ห้าถึงเจ็ด วัน จากนั้นปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ